สำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นในการทำไลฟ์นะครับผมวันนี้ผมมีโปรแกรมมาแนะนำนั่นคือในโปรแกรม OBS ครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมฟรีด้วยนะครับ ต้องบอกว่าฟรีทุกอย่างในเรื่องของการใช้งาน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับผม
มาดูขั้นตอนการดาวน์โหลดตัวโปรแกรม OBS นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกให้เราเข้ามาที่ตัว Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลย OBS นะครับ กดขอ Enter เข้าไปนะครับ เราจะเจอหน้าเลยนะครับเนี่ย OBS Open Broadcast Software อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นโปรแกรมฟรีนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกเป็น Windows ครับ เป็น Mac เป็น Linux นะครับ หน้าโปรแกรมก็เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ตัว OBS ตรงนี้นะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับ ขั้นตอนก็ติ๊กไปเลยนะครับ อย่างของผมเป็น Mac ผมก็กดดาวน์โหลด Mac ได้เลยง่ายๆ ตรงนี้นะครับเราก็ดูเนี่ยมันก็จะดาวน์โหลดให้เราตรงนี้พอดาวน์โหลดเสร็จเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ
สำหรับใครที่โหลด OBS มาแล้วนะครับ ตามขั้นตอนที่ผมแนะนำไปนะครับ ผมพอเราเปิดขึ้นมานะครับหน้า OBS จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผมจะมีสเกลเสียงที่ขึ้น อันนี้คือเป็นมาในตัวของตัวคอมพิวเตอร์ตรงนี้ครับนะเดี๋ยวผมเปิดเป็นหน้าใหญ่ขึ้นมาให้ดูเลยตรงนี้นะครับ ในส่วนของฝั่งนี้ครับจะเป็นฉากหรือว่าเป็น scene นะครับ scene คือหมายถึงว่าเราจะ set scene ไว้แต่ละ scene ไม่เหมือนกันอาจจะมีกล้องหลายตัวพวกนี้เราสามารถบวกขึ้นมาได้นะครับบวกตัว scene ขึ้นมาเนี่ยสมมติเป็นฉาก 1 ฉาก 2 ฉาก 3 อะไรเงี้ยครับเราบวกขึ้นมาได้ฉาก 1 อาจจะเป็นกล้องอีกตัวหนึ่งฉาก2อีกเป็นกล้องอีกตัวหนึ่งครับสมมติเราใช้แค่ฉากตัวเดียวนะครับในส่วนของซอสตัวนี้ครับผมซอสตัวนี้จะเป็นเรื่องของการ Import นะครับเรื่องของวิดีโอนะครับเรื่องของเสียงเรื่องของภาพ หรือแม้กระทั่งการใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์เข้ามานี่ครับหลักการคือการกดเครื่องหมายบวกตรงนี้นี่ครับขึ้นมาจะมีให้เราเลือกเนี่ยไล่ไปเลย Audio Input นะครับก็คือเสียงนำเข้า Audio Output ก็คือเสียงออก Browser ก็คือจากเว็บไซต์ต่างๆ Color Space ตรงนี้ครับเอ้ย Color Source ตัวนี้ครับ Display Capture นะครับกับหน้าจอ Image Slide ก็คือรูปภาพนิ่งนะครับ Jack Input Siren นะครับเหมือนกับเสียงเข้ามา Media Source นะอันนี้เป็นพวกวิดีโอตัวนี้ครับนี่ครับ Ribbon Siren ก็คือเนี่ยครับเป็นพวกเกมต่างๆ Tag เขาเรียกเป็นพวกตัวหนังสือนะครับ VTL Video Source พวกนี้ก็จะเป็นพวกงานวิดีโอที่อีกขั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ย Video Capture อันนี้จะเป็นการ Import พวกงานวิดีโอกล้องที่เราต่อเข้ามาตรงนี้ครับ Windows Capture นะก็เป็นหน้าจอฉากนะครับรูปภาพตรงนี้แล้วก็เป็นกลุ่มที่เราใช้งานตรงนี้ จริงๆนี้ผมจะแนะนำหลักๆ ก็คือเรื่องของตัว Audio Input กับ Track ตรงนี้ครับ แล้วก็ตัว Video Capture เขาเรื่องเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราจะ Input ในเรื่องของ Video Capture นะครับ ตรงนี้สมมติว่าผมเลือกเข้ามาตรง Video Capture ตรงนี้จะขึ้นมาหน้าดังนี้แล้วกดตกลงเข้าไปปังนี่ครับ มันจะให้เราเลือกอุปกรณ์นะณตอนนี้อุปกรณ์ที่ผมมีก็คือเป็นกล้องเว็บแคมตัวนี้อยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต่ออุปกรณ์ที่เป็น output ต่างหากอย่างพวกกล่อง HDMI หรือว่า Capture Card มันก็จะมีให้เลือกตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูในหัวข้อต่อไปนะตรงนี้โอเคนะครับผมตรงนี้แล้วก็ในส่วนของพวกเสียงนะครับ Audio Input ตรงนี้เราก็สามารถตกลงเข้ามาได้ เหมือนเดิมครับก็คือเราสามารถ Input เสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ไมค์ USB ที่เราสามารถต่อแยกได้ หรือว่ากล่อง Capture Card ที่เรา ต่อเข้ามาแน่ตรงนี้แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ต่อก็คือมันจะขึ้นตั้งแต่อย่างนี้นะครับแต่ว่าการต่อจริงๆเดี๋ยวผมจะมีทดสอบให้อีกเลเวลหนึ่งนะครับผมตรงนี้โอเคนะครับผมทีนี้มาดูในส่วนของฝั่งนี้ครับ fade เห็นไหมครับมันจะมี fade ให้เราเลือก fade มันจะมีแบบ cut นะครับนะสมมติว่าเราเลือกฉาก1ฉาก2พวกนี้มันจะมีการเลือก fade สลับกันเข้าไป ถ้าเกิดแบบ fade ก็คือแบบสไลด์ไปเรื่อย cut ก็คือตัดไปเลย ตรงนี้ครับเราเลือกระยะเวลาได้นะครับว่าให้มันห่างกันเท่าไหร่ตรงนี้นะครับผมส่วนมาฝั่งนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการปรับตั้งค่า control เริ่ม stream เริ่มบันทึกโหมดวิดีโอการตั้งค่าและก็ออกนะครับผมตรงนี้ถ้าเราเกิดเข้าไปในตัวนี่ครับ control นี่ตรงนี้นะครับเราเริ่ม stream ก็คือมันจะทำการเริ่มสตรีมมิ่งให้เลยนะครับแต่ว่าเราต้อง setting ก่อนนะครับผมให้มาที่ตัวตั้งค่าก่อนโอเค ตรงนี้นะครับเราจะเห็นในเรื่องของการตั้งค่าโหมดทั่วไป ก็เรื่องของการภาษา output นะครับเราตั้งเท่าไหร่นะครับผม source image นะแล้วเรามาตรง stream ตรงนี้ stream ตรงนี้จะมีให้เราเลือกตั้งค่าครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งานที่เป็น Twitter YouTube นะครับมิกนะ Facebook Live ตรงนี้ถ้าเราเกิดจะไลฟ์ไปที่ Facebook Live เราก็เลือกที่ตัว Facebook Live ตรงนี้นี่ครับผมเสร็จแล้วเซิร์ฟเวอร์เราปล่อยให้เป็นค่า default ไป ส่วนรหัส stream ตรงนี้เราสามารถไป Copy ในตัวที่เป็น Facebook มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำขั้นต่อไปโอเค ส่วนตรงนี้จะเป็น Output นะตรงนี้ Output ครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นสัญญาณภาพที่ออกตรงนี้ ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็น Recording ก็คือเราสามารถบันทึกวิดีโอลงไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้ อันนี้เราสามารถเลือก bitrate ได้อันนี้เราสามารถเลือกเป็นที่เป็น Advanced ได้ครับ คือเราสามารถตั้งได้เยอะกว่า เพราะเราสามารถเลือกตัว encode เนี่ยปกติก็จะเป็น 264นะครับ แล้วก็สเกลในการ output ออกไปนะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับผม ถ้าเป็น Facebook นะครับจะเป็น 1280คูณ720 ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ bitrate เราก็ตั้งได้นะครับ rate control เราก็ตั้งได้นะ ตรงนี้เราตั้งไป 2,500 โอเค ตรงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของโหมด Record นะครับ เราสามารถตั้งได้ว่าท้ายเราจะเลือกเป็นตั้งค่าเองนะหรือตั้งไว้ที่ไหนไว้ที่ Movie ครับผมRecording Format นะครับไฟล์ในการบันทึกนะครับตั้งเป็น MP4 ตรงนี้เลือกได้นะครับผม Track Audio Encode เหมือนเดิม เราสามารถตั้งได้ตรงนี้ Size Output เราเลือกได้ครับ คือเราบันทึกมาเป็นเขาเรียก Output เนี่ยเราสามารถ Output เป็น Full High Def ได้นะครับ ตรงนี้สูงสุดเลยที่เราเลือก ตรงนี้ แต่อันนี้มันตั้งไว้ก็คือ 1280 ตรงนี้แล้วก็ bitrate ปกติกดตกลงครับตรงนี้ โอเคครับ มาดูวิธีการตั้งค่าในเรื่องของการ live stream กันนะครับผมสำหรับการใช้งาน OBS เบื้องต้นนะครับนี่เราเข้ามาตรงตั้งค่าตรงนี้นะครับผมแต่ก่อนอื่นเราจะตั้งค่าวันนี้ผมแนะนำให้เราใช้เรื่องของโหมด Studio Mode จะดีกว่า เพราะว่าฝั่งนั้นเนี่ยเราจะเห็นภาพก่อนที่เราจะ fade เข้ามาตรงนี้สมมติว่าผม Import ที่เป็นรูปภาพเข้ามาสักรูปหนึ่งตรงนี้ต้องดูก่อนนะเปิดหารูปก่อนนิดนึงนะครับ อันนี้คือทำให้ดูสดเลย เพราะว่าในเรื่องของที่ผมบอกว่าซอสก็คือจะเป็นเรื่องของ ในซีนต่างๆเนี่ยเราจะใช้งานอะไรตรงนี้นะครับผมเอาแบบง่ายๆสมมุติว่าผมจะเอา photo ผมเข้ามาในนี้ก่อนอาจจะเป็นรูปที่เราตั้งค่าอะไรไว้หลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับสมมติผมตรงนี้ปุ๊บคือต้องบอกก่อนเลยว่าอันเนี้ยมันจะจัดงานใช้งานเหมือนกับPhotoshop นะครับคือมันจะเอาข้างบนเนี่ยโชว์ก่อน อันนี้ผมเลือกเป็น Fit to Screen อันนี้นะครับถ้าเราปิดตาก็จะเป็นที่2ตรงนี้ครับถ้าเราเปิดก็จะเป็นการเลือกอย่างเงี้ยสมมติภาพผมเลือกภาพนี้ผมเปลี่ยนภาพภาพมันจะเป็นภาพนี้เข้ามาอาจจะคุยได้ว่าอันนี้คือผมถ่ายที่ ตลาดนัดสวนรถไฟนะครับผมตรงแถวรัชดาอะไรเงี้ยเราก็สามารถพูดเข้าไปได้ ตรงนี้ถ้าเราก็ปิดปุ๊บเนี่ยแต่ว่าตรงนี้ไม่เปลี่ยนนะครับเราต้องเปลี่ยนภาพตรงนี้ก่อนเพื่อจะ fade เข้ามาอันนี้เรื่องของโหมดสตูดิโอคือเราจะเห็นภาพก่อนที่เราจะดึงเข้าไปไลฟ์ครับผมตรงนี้โอเค ทีนี้เรามาที่ตัวตั้งค่าสิ่งหลักๆที่เราจะหาก็คือในเรื่องของตัว stream ตรงนี้อันนี้คือ key stream ที่เราต้องการจะหา วิธีการหา key stream มาลงตรงนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยถ้าเกิดว่า key stream สมมติมันจะเปลี่ยนตลอดถ้าเวลาเราเปิด Facebook ขึ้นมาใหม่ถ้างั้นอันเก่าเราควรจะลบออกครับวิธีการก็คือเข้ามาที่ตัวหน้าหลักของ Facebook ของเราตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับมันจะมีไข่ปลาตรงนี้3ไข่นะครับเรากดเข้ามาตรงถ่ายทอดวิดีโอตรงนี้นี่ครับพอเกิดขึ้นมารอสักครู่ครับเพราะว่าเน็ตผมแรงมากๆนะครับมันจะมีคำว่าใช้ key stream ตรงนี้ใช้กล้อง หรือใช้รหัสจับคู่อันนี้เราไม่ต้องสนใจเราใช้แค่ key stream ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ key stream มันจะโผล่มาตรงนี้เราให้เรากดคัดลอกตรงนี้มันจะขึ้นมาให้ถูกเสร็จแล้วก็กลับมาที่ตัว OBS ของเรานี่ตรงนี้ครับแล้วก็กดวางเลยเพจเลยนะครับแสดงตัวก่อนก็ได้นี่คือ key stream ใหม่ของเราแล้วก็กดตกลงนะครับแค่นี้เราก็จะเพิ่มพร้อมนะครับที่จะทำการ live stream ไปที่ Facebook แล้วนะครับตรงนี้ ผมกดเริ่ม stream หนึ่งไม่ต้องกลัวครับคือถ้ากดเริ่ม stream เนี่ยตรงเนี้ยมันจะบอกสถานะว่าเราเริ่ม stream นะสีเขียวนี่คือสัญญาณเน็ตที่ค่อนข้างจะแรงเลยนะครับผมเสร็จแล้วให้เราไปที่หน้า Facebook ของเราตรงนี้ครับตรงเนี้ยมันจะขึ้นหน้าตาตรงนี้มานะครับให้เรากดเริ่มถ่ายทอดสดถ้าเรากดถ่ายทอดสดปุ๊บเนี่ยมันก็ถ่ายทอดสดเลยนะครับตรงนี้ เราจะแชร์ไปที่ไทม์ไลน์ของเรานะครับหรือว่าเพจที่เราจัดการตรงนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะอันนี้ผมเลือกเฉพาะฉันไว้ก่อนเพราะให้ดูเนี่ยกดเริ่มถ่ายทอดสดปังเข้าไป ตรงนี้ กำลังหมุนติ้ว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 ครับที่เราลองกลับไปดูที่ตัวหน้า OBS ของเราเนี่ยครับอันนี้มันก็เริ่ม live stream อยู่เนี่ยเสียงที่เรา input เข้าไปตรงนี้ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายครับสำหรับตัว OBS หรือระหว่างที่เราบันทึกอยู่เนี่ยเราสามารถเพิ่มอย่างอื่นก็ได้ครับอย่างที่ผมบอกคืออันเนี้ยมันเป็นหน้า Studio Mode ตรงนี้จะเป็นโหมดที่เราจะจาน สมมติผมจะเริ่มเพิ่ม track ผมใส่ข้อความไปเลยโอเคกดตกลงนะครับนี้ทำให้ดูแบบง่ายๆครับเพราะว่าจริงๆผมว่ามองว่าขั้นตอนไม่ได้เยอะครับข้อความใส่ไปเลย ผมใช้ชื่อผมไปดีกว่านี่ครับผมเลือกสามารถเลือกฟอนต์ได้ select font เลือกรูปแบบฟอนต์ได้เลยจะแบบไหนตรงนี้จะเอา เอียงซ้ายเอียงขวาขนาดได้หมดตรงนี้เราเลือกได้ผมกดตกลงเลยตรงนี้ตึ้ง รูปผมอยู่นี้นี่ผมสามารถยืดขยายได้นะเอาไว้ตรงไหนก็ได้ครับตรงนี้สมมติไว้ตรงนี้ดีกว่าผมชอบตรงนี้ มันยังไม่โชว์ไปที่ไลน์นะครับผมต้องบอกก่อนเลย นอกจากว่าเราจะกดเปลี่ยนเฟรมไปตรงนี้ปึ้งนี่ครับชื่อผมเดี๋ยวเขาจะมาขึ้นตรงนี้นะในทำการไลฟ์มันก็จะขึ้นมาด้วยอันนี้เอาแบบง่ายๆนะครับไม่ได้บอกว่า advance อะไรมากแต่ถ้าเกิดใครสนใจ advance มันก็จะมีที่คนที่เขาทำไว้ให้แบบตัว advance ด้วยตรงนี้เสร็จแล้วนะครับถ้าเกิดเรายกเลิกการ live stream เนี่ยเรากดหยุด stream ตรงนี้นี่เสร็จแล้วเรากลับไปที่ตัวหน้าเนี่ยมันจะขึ้นว่าจบวิดีโอถ่ายทอดสดเรียบร้อยครับแค่นี้เองง่ายๆสำหรับการใช้งานตัวโปรแกรม OBS นะครับผมใครที่มีคำถามก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนการใช้งานต่อกับกล้องให้ดูว่ามันเป็นยังไงมันจะดีกว่าเราใช้เว็บแคมยังไงโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับโอเคบ๊ายบาย